สวัสดีค่ะทุกคนมาเห็นนักกินมาให้ลูกไส้ค่ะ ลูกไส้กลับมาจากโรงเรียนมันก็สิหิวข้าวนะคะ ซุปสาหร่ายจ้ะพี่น้องจ๋า มันมีอย่างหลายค่ะ เมนูนี้เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดให้ลูกอยู่บ้านกินค่ะพี่น้อง ลูกกับผัวกิน กระเทียมค่ะ กระเทียมกระเทียม เอาสิใส่กระเทียมลงไปนะเอานี้เขาสิใส่เนื้อนะคะ เอาเนื้อค่ะ ซุปสาหร่ายเนื้อค่ะเขาสิเอาเนื้อลงไปเลยนะคะ พี่น้องค่ะ เอ่อ นี่อ่ะอันนี้นี่เราก็ผ้าเห็ดเนาะคนผ้าเห็ดจังสี่หนูก็เลยเห็ดจังสี่นะคะก็สิใส่กระเทียมค่ะข้าวขาวค่ะพี่น้อง ผัดผัดกระเทียมกับไอ้ กับเนื้อค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันงาค่ะพี่น้องค่ะ น้ำมันงานี่เพิ่มความหอมค่ะ ผัดเข้าไปเลยจ้ะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ กิน เอาอันกินกับข้าว เช้าร้อนๆค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ผัดเลยจ้า ผัดให้เนื้อให้มันสุกมันนี่ ใส่เนื้อลงไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะใส่สาหร่ายค่ะสาหร่ายเป็นสาหร่ายแห้งเดี๋ยวเขาแช่น้ำไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้านี่จ้ะเอามาผัดเข้ากันเลยค่ะพี่น้องค่ะ เอามาผัดใส่กันกับเนื้อใส่กับกระเทียมเลยค่ะ เนาะ นี่ผัดเลย ก็สีหอมหอมน้ำมันงาจ้ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะพี่น้องขนาดบ้านในปรุงด้วยนี่หอมน้ำมันงา ตอนเป็นอัน ตอนไปคลอดลูกนะคะพี่น้องค่ะ ไปคลอดจียงจีซูกินตลอดเลยค่ะ อ่าซุปสาหร่ายค่ะพระเจ้าก็สิเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนเอาใส่เนื้อแน่ ใส่เนื้อใส่หอยแมลงภู่แน่ใส่กุ้งแห้งแน่ใส่ไก่แน่ อ่าที่เห็นนะที่ที่หนูที่หนูได้กินนะคะ เพราะว่ามันสิซอยใน อ่าเรื่องของน้ำนมค่ะพี่น้องค่ะอยู่โรงพยาบาลขอจียงจีซูเลยได้กินทุกมื้อเลยมื้อใดบ่มีซุปสาหร่ายบ่มีอะไรสิเริ่มปรุงกันแล้วจ้ะพี่น้อง ปรุงก็สิใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือจ้ะ ไม่ต้องใส่หลายค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาซิมให้มันสุกก่อนเราสิมาซิมทีนึงก็ใส่อ่ะ รสดีจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ พ่อใส่ซ้ำนี่พ่อ ก็สิมาใส่ผงนัวเฮานะคะพี่น้อง เพื่อเพิ่มเพิ่มความนัวความอันนี้ ผัดต่อค่ะ หอมหอมหอมไอ้หอมกระเทียมกับไอ้ น้ำมันงาค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดบ่ยากค่ะเมนูนี้ค่ะพี่น้องเราก็สิใส่น้ำลงไปค่ะ เทลงไปเลยพี่น้องแล้วก็ต้มไว้ประมาณโดนเติบอยู่ได้พี่น้องเป็น สามสิบนาทีอยู่มาสามสิบนาทีกับสี่สิบห้านาทีค่ะพี่น้องค่ะซุปสาหร่ายของเรานะคะทุกคนก็จะเป็นน้ำใสๆประมาณนี้แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า